หอคอยจากกระดาษที่เด็กๆในโครงการปาฏิหาริย์แห่งชีวิตครั้งที่สามช่วยกันสร้างสรรค์ขึ้นมาให้สามารถรองรับน้ำหนักไข่ไก่ได้มากที่สุดเป็นหนึ่งในหลายกิจกรรมที่เกิดขึ้นระหว่างการอบรมขั้นที่สองเพื่อพัฒนาทักษะด้านต่างๆของตัวแทนเยาวชนเจ้าของโครงการที่ผ่านการคัดเลือก หนึ่งร้อยแปดสิบ โครงการจากทั่วประเทศ เยาวชนจากจังหวัดเชียงใหม่ยอมรับว่าได้เรียนรู้วิธีการเขียนโครงการให้ละเอียดรอบคอบมากขึ้นและยังได้รู้จักเพื่อนใหม่เพิ่มขึ้นด้วย
รู้เกี่ยวกับปัญหาที่เราจะแก้ปัญหาต่างๆเนี้ยค่ะ เขาพี่เขาช่วยให้เรามีทักษะในการแก้ปัญหามากขึ้นค่ะทำโครงการเกี่ยวกับมลมลภาวะทางน้ำอะค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่อะค่ะ เพราะว่าเราแบบสร้างโครงการนี้ขึ้นไปแต่ถ้าไม่ผ่านเข้ารอบ เราก็สามารถนำไปใช้ในชุมชนของเราได้อีกอะค่ะ
ได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างครับแบบ จะได้ไปพัฒนาในชุมชนที่ผมได้อยู่ครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุนัขจรจัดครับ สุนัขในชุมชนส่วนมากจะแบบ ขาดความดูแลไม่มีที่อยู่อาศัย ก็เป็นความช่วยเหลือในชุมชนอย่างน้อยครับ
ตัวแทนเยาวชนจากภาคตะวันออกคาดหวังว่าโครงการที่นำเสนอจะผ่านการคัดเลือกรอบสุดท้ายและยังได้นิยามความหมายของคำว่าให้ไว้ได้อย่างน่าสนใจ
หนูคิดว่าการให้อะค่ะ มันเปรียบเสมือนกับ infinity อะค่ะ เพราะว่าการให้มีได้ไม่รู้จบอะค่ะ ก็คือ เราการที่เราจะให้อะไรให้อะไรใครสักคนหนึ่งนะคะ เราเราไม่จำเป็นต้องหวังว่าเขาจะให้เราตอบ หรือเราจะเป็นฝ่ายรับ ก็คือเราหวังแค่ว่าการที่เราให้เขาไปเขาจะให้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนไม่มีวันสิ้นสุดอะค่ะ
ก็เป็นการให้ที่เราให้ด้วยความเต็มใจ และการให้ก็จะส่งต่อไปโดยที่ไม่มีการสิ้นสุดครับ ก็เป็นการให้เหมือนกับว่าให้ความรู้เกี่ยวกับทักษะการทำโครงการ ว่าควรจะเราควรจะเริ่มในขั้นตอนไหนก่อน หรือขั้นตอนไหนหลังครับทำให้มีความสมบูรณ์แล้วก็เรียบร้อยมากที่สุดนะครับ
ขณะที่ตัวแทนเยาวชนจากสถานสงเคราะห์ชายหญิงจังหวัดเชียงใหม่ยอมรับว่ารู้สึกดีใจที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการและต้องการให้โครงการที่ส่งเข้าประกวดได้รับการคัดเลือกเพราะเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคม
เป็นคนเลือกไอตัวหนังสือสามตัวได้เองนะครับ S C A
โอ้ก็ดีใจมากที่ได้มาอบรมในครั้งนี้ก็รู้สึกว่า ทำให้เราได้เห็นถึงการช่วยเหลือคนอื่นมากขึ้นเราก็เห็นว่าเขามีความลำบากแล้วก็ไม่มีไม่มีลูกหลานดูแลเราก็จัดทีมเพื่อนๆไปช่วยกันนำความรู้ที่ได้ในสองสามวันนี้ไปบอกให้กับเพื่อนๆ ที่ทางบ้านที่เขาไม่ได้มาว่าเออการให้ก็ มีความสำคัญต่อเรามาก
รู้สึกว่ายาเสพติดจะแพร่ไปหลายทั่วทุกที่เลยค่ะ แล้วเขาก็รณรงค์ต่อต้านยาเสพติดกัน แต่ก็ยิ่งมีมากขึ้น ผู้คนที่เลิกยาแล้วจากศูนย์บำบัดให้เขาเข้ามา ปรับตัวในชุมชนในสังคม
พิชดลพึ่งพันธ์หรือว่าซัน ในฐานะนักแสดงที่ผ่านประสบการณ์ช่วงวัยรุ่นมาแล้วมองว่าการเรียนและการทำกิจกรรมมีความสำคัญเท่าๆกัน แต่ว่าควรแบ่งเวลาให้เหมาะสม เพื่อให้ทำทั้งสองอย่างได้ดี
ทั้งทั้งการเรียนทั้งการทำกิจกรรมการเรียนก็เป็นสิ่งสำคัญแน่นอนอยู่แล้วเวลาเป็นไปเรียนการเรียนก็เป็นสิ่งสำคัญแต่กิจกรรมก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะให้ช่วยเขาเหมือนเป็นการเรียนเหมือนวิชาการนะครับกิจกรรมเหมือนปฏิบัติให้เขาได้มาเจอได้มาเจอสิ่งที่เขาอยากจะทำได้มาเจอเพื่อนๆได้มาลองทำในสิ่งที่บางครั้งอาจจะทำผิดทำถูกไม่เป็นไรแต่กิจกรรมก็สอนให้น้องเขาได้มีประสบการณ์ว่าเออเนี่ยแหละที่เราได้ลงมือทำอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ต้องการให้ไม่จำเป็นว่าจะต้องให้เป็นสิ่งของหรือว่าให้เป็นอะไรแค่รู้สึกอยากจะให้บางครั้งก็เป็นการให้แค่เราอยากรู้สึกอยากจะให้เขาอยากจะให้น้องๆได้จริงๆเหมือนกับพี่ๆทีมงานในโครงการนี้ครับ Miracle of Life ที่แบบเอออยากจะให้น้องๆเขาแล้วก็ให้น้องๆเขาเนี่ยรู้จักการให้ให้ไปให้คนอื่นต่อก็เป็นเหมือนการส่งต่อสิ่งดีๆอ่ะฉันว่าโครงการนี้ก็คือการให้อย่างหนึ่งแต่เป็นการให้สิ่งดีๆให้น้องๆเขาได้สิ่งดีๆไปแล้วก็จะได้เอาสิ่งดีๆอย่างเงี้ยไปให้คนอื่นต่อ
โครงการปาฏิหาริย์แห่งชีวิตครั้งที่ สาม ตอนเยาวชน Head Heart Hand ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เปิดรับสมัครโครงการจากเยาวชนตั้งแต่อายุ สิบสามถึงสิบแปด ปีทั่วประเทศ เพื่อคัดเลือกโครงการที่ผ่านเข้ารอบ หนึ่งร้อยแปดสิบ โครงการ พร้อมเยาวชนเจ้าของโครงการ เข้าอบรมก่อนจะคัดเลือกให้เหลือเพียง หก โครงการสุดท้าย เพื่อนำไปปฏิบัติได้จริง
นี่ถือเป็นความชื่นใจอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราได้เห็นน้องๆเยาวชนรู้จักการให้มากกว่าการได้รับค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการครบมุมข่าวแล้ว ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของรายการอย่าง Samsung Smart ที วี ประสบการณ์ใหม่ของทีวีสามมิติและความบันเทิงออนไลน์ ช่วงนี้ดิฉันณชารีพัฒนาวงศ์โพคิลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Samsung Smart ที วี ประสบการณ์ใหม่ของทีวีสามมิติและความบันเทิงออนไลน์